สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมา รีวิวแอป แชร์หน้าจอ Netflix นะครับหรือ Disney ก็ได้นะครับ ก็สามารถโหลดได้ทั้ง Windows Mac iOS และ Android นะครับผมก็ให้ทุกคนโหลดมานะครับผมถ้าส่วนใครที่แชร์ Disney ผมไม่รู้ว่ามันแชร์ได้ยังนะครับ ก็ลองไปโหลดมาใช้ดูนะครับผม นะครับอย่างแรกคือต้องเตรียมบัญชี Netflix ไว้นะฮะ ล็อกอินเข้าไปนะฮะ มันจะมีหน้าให้ล็อกอินขึ้นมานะครับผมอันนี้ผมล็อกอินเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ให้ทุกคนสมมติถ้าเราจะแชร์เพื่อนนะครับ เราหาสักเรื่องนะ เอาเรื่องอะไรดีนี่ผู้กล้าผงาดก็ได้นี่ทุกคน แอปนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันจะสามารถ <laughs> เปิดไมค์ได้แล้วก็จะมีช่องแชทคุยนะฮะเวลาเราดูหนังอยู่อันนี้ พวกนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถ ปรับอะไรได้หมดเลยฮะดูคนอื่น ดูกับคนอื่นได้ดูกับเพื่อน หรือปรับห้องส่วนตัวดูเพื่อนอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งอย่างแรกที่ต้องทำ ก็คือเราต้องคัดลอกลิงก์นี้หรือเปล่าวะ นี่แหละ มันจะน่าจะลิงก์นี้นะฮะทุกคนผมว่านะ กดเข้ามาในลิงก์ที่เราส่งไปให้นะครับผมแล้วก็ให้ล็อกอินบัญชี Netflix นะครับถ้าเราไม่ล็อกอินก็เข้ามาดูด้วยกันไม่ได้นะฮะ โอเค น่าจะแชร์น่าจะรูปนี้แหละแชร์แล้วก็กดส่งลิงก์ใช่ทุกคน มันเป็นลิงก์นี่แหละโอเค ซึ่ง แอปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน เราสามารถแชร์ได้ทุกอย่าง แชร์ Netflix Disney YouTube แชร์ได้หมดนะ ซึ่งใครที่ ไม่อยากจะแชร์หน้าจอ เราเหงาๆก็เข้ามาดูกับคนอื่นได้นะครับผม เนี่ยทุกคนมีคนอื่นเขาแชร์เต็มเลยนะฮะคือเขาแชร์ <laughs> คือเขาแชร์นะครับ หรืออะไรก็ สามารถดูได้นะหรือแชร์ให้คนอื่นเข้ามาดูก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆเพียง สำหรับคลิปนี้นะครับสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาสอนอะไรอีกก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ <laughs> กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ